สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับพูดผม
ผม
ชื่อ
เจอ
น้อง
หนึ่ง
ไฟ
ไป
ครับ
กับ
ผม
ผม
เป็น
เป็น
คน
ตวน
ไทย
ไท
ครับ
กับ
ผม
ผม
เป็น
เป็น
ลูก
ตัว
อี
เอีย
สาน
ฐาน
ครับ
กับ
อ้าย
ไอ
ผม
ผม
ชื่อ
เจอ
แป้ง
เอ
ครับ
กับ
แม่
มา
ผม ผม
ผม
ชื่อ ติ๊ก ครับ พ่อ ผมพูดเลย
ผม
ชื่อ แอน
แอน
ครับ ผม ผม
ผม
เมื่อย
ไอ
แล้ว
ทำ
ครับ
ทับ
มื้อ
มา
หน้า
อา
คุย
เจ
กัน
นัน
ใหม่ น้อ
หันหน้ามาหาแม่ดีๆ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมหล่อๆสวัสดีครับหล่อๆก่อน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนลูกครับเออเก่งมากลูก
เรียกย่าก่อน ย่าครับ พูดดีๆย่าครับ
เอา
ย่าครับ
อับ
พูดดีๆหันหน้ามาหาแม่
ย่าครับ
ย่าครับ พูดดีๆย่าครับ
จะไปห้องฉันพ่อทำมันจะบังคับเลย
อาป๊อป
พอแล้ว
อาป๊อป
อืม
เรียกลุงตู่ก่อน เรียกพี่ข้าวนิ่มก่อนเร็วๆ
อะไร
เอามือออก เอามือออกจากปากพี่ข้าวนิ่มไม่รู้เรื่องนะนั่น เรียกพี่ข้าวนิ่ม พูดดีๆ พี่ข้าวนิ่ม
หนึ่ง
ไม่ต้องอายเร็วๆ
อืม
เอามือออก พี่ข้าวนิ่มไม่ได้ยิน